อิสิปันเนี่ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะแปลว่า my my หัวใจของฉันเนาะแต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยน่าจะเคยได้ยินกันค่ะอิสิปัตตนมฤคทายวันคือที่อยู่แห่งฤาษีอิสิคือฤาษีค่ะแล้วก็ปันก็คือการแบ่งปันนะคะเราก็ถือว่าอิสิปันคือการแบ่งปันศาสตร์แห่งฤาษีเนี่ยสู่ปวงชนเพื่อสุขภาพที่ดีทั่วหน้าค่ะ จริงๆลูกประคบอิสิปันเนี่ยนะคะเป็นนวัตกรรมที่เกิดจากภูมิปัญญา 3 ชนิดนะคะซึ่งเป็นภูมิปัญญาไทยที่เก่าแก่ดั้งเดิมเลยคือ 1 ภูมิปัญญางานปั้นดิน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวเกาะเกร็ดนนทบุรี แล้วก็ภูมิปัญญาด้านการประคบนะคะซึ่งมันถือว่าเป็นวัฒนธรรมชุมชนมีมาตั้งแต่อดีตจะมีการประคบกันในบ้านแล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือภูมิปัญญาทางด้านสมุนไพรไทย ซึ่งเป็นที่ขึ้นชื่อแล้วก็รักษาโรคได้จริงนะคะและณวันนี้เนี่ยเรายังจะเพิ่มนวัตกรรมเข้าไปอีกตัวหนึ่งคือ นวัตกรรมเกี่ยวกับผ้ามัดย้อมจากกาบมะพร้าวธรรมชาติ หลังจากมีนวัตกรรม 4 ตัวแล้วเนี่ยเรายังมาทำให้ใช้ง่ายขึ้นอีก โดยใช้เทคโนโลยีที่ทุกบ้านมีก็คือไมโครเวฟ เดิมทีการจะทำให้ร้อนไอ้ตัวลูกประคบผ้าเนี่ยต้องไปนึ่งใช้เวลาตั้ง 10 นาทีแล้วก็ทำความร้อนได้แป๊บเดียวก็ต้องนึ่งซ้ำแต่ลูกประคบอิสิปันเนี่ยเราใช้ไมโครเวฟ2 นาทีจะร้อนนานถึง 30 นาที มันเพียงพอเลยค่ะกับการที่จะใช้ดูแลร่างกาย สิ่งวิเศษอีกอย่างหนึ่งของลูกประคบเซรามิกอิสิปันคือสามารถเป็นประคบเย็นได้ด้วย อันนี้เราแค่เอาน้ำแข็งใส่ลงไปในกระป๋อง เขาก็จะกลายเป็นลูกประคบเย็นที่ไม่เลอะเทอะแล้วก็เก็บความเย็นได้อีกต่างหากถือได้ว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ประจำบ้านที่ควรจะมีไว้อะค่ะ ทางผู้ออกแบบก็สามารถช่วยเราได้มากเลยค่ะในเรื่องของการพัฒนาให้มันสิ่งที่เราคิดว่าดีแล้วยังสามารถที่จะพัฒนาให้มันดีขึ้นได้อีกจริงๆอะค่ะคือเราได้ไอเดียจากเขาเยอะเลยอะค่ะแล้วจริงๆงานนี้เราก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงฐานด้วยนะ ฐานของอิสิปันเนี่ยที่เราว่าสวยแล้วเนี่ยจากงานนี้ออกแบบใหม่คือเดิมเนี่ยมันเหมือนกับว่าลูกประคบเราจมลงไปในฐานใช่ไหมคะแต่พอมารอบนี้กลายเป็นว่าเขาชูลูกประคบเนี่ยให้เด่นขึ้นแล้วก็ความปลอดภัยในการขนส่งเนี่ยดีขึ้นของเราบานออกใช่ไหมคะตัวเนี้ยแต่รูปเนี้ยเขาจะแบบงุ้มเข้า แล้วก็วางได้พอดีสวยงามก็ได้ทั้งความปลอดภัยในเรื่องขนส่งแล้วก็เรื่องของความโมเดิร์นสวยงามขึ้นค่ะ
โจทย์ที่ได้รับมาเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่ามีความท้าทายพอสมควรครับคือออกไปแนวแนวยากนิดนึงด้วยซ้ำไปเพราะว่ามัน มันไม่ได้เราไม่ได้เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกของการผลิตนะครับเรามาอยู่ในขั้นตอนของการที่เหมือนกับว่าปรับปรุงหน้าตาจูนมันให้แบบใกล้เคียงกับการขายขั้นสุดท้ายมากที่สุดอะไรประมาณนี้ครับคือฟังก์ชันมันบังคับการใช้งานอยู่แล้วมันแทบจะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาไม่ได้เลยอย่างเงี้ยครับเราแค่เปลี่ยนวัตถุดิบในการผลิตให้มันแบบมีความคงทนขึ้นใช้งานได้ยาวนานขึ้นผมมาคาดหวังว่าคนที่เขาเห็นครั้งแรกเขาจะแบบมีความแบบอยากที่จะสัมผัสหรือว่าอยากที่จะแบบเข้ามาจับต้องมันหรือว่าเรียนรู้กับมันว่ามันคืออะไรบางสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับก็คือในเรื่องของการใช้ผ้ามัดย้อมมาใช้ในการออกแบบนะครับก็คือเราต้องการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ของมันให้ดูทันสมัยมากขึ้นให้ถึงแบบเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้นนะครับจับต้องง่ายอะไรประมาณนี้ครับโดยการดึงเทคนิคของแบบการมัดย้อมของญี่ปุ่นที่เป็นสไตล์ชิบุริมาเพราะว่าพอเวลาเราคลี่ออกมาแล้วเนี่ย pattern ของลายมัดย้อมของตัวเนี้ยมันไปละม้ายคล้ายคลึงกับฟอร์มของลายไทยบางส่วนเราก็เลยดึงมาใช้แล้วใช้โทนสีเนี่ยในการทำงานเพราะว่า อยากให้มันเข้าถึงธรรมชาติของคนพื้นถิ่น นั้นๆอะไรประมาณนี้ครับ
โหภูมิใจมากเลย จริงๆไม่ได้เก่งอะไรหรอกเป็นว่าอิสิปันเก่งมากกว่า ตัวเขาเองมีคุณสมบัติที่ดีมาก เพียงแต่ว่าเราเนี่ยนำความดีทั้งหลายมารวมกัน แล้วก็มาหาวิธีใช้ให้มันง่ายขึ้นอิสิปันคือ perfect gift ที่ทุกคนสามารถหรือควรจะซื้อหาไปฝากบุคคลอันเป็นที่รัก หรือเป็นของขวัญให้กับตัวเอง เพราะว่ามันรวมภูมิปัญญาที่ดีๆของไทยแล้วก็เพื่อสุขภาพที่ดีทั่วหน้านะคะ ที่อยากจะมอบให้